สวัสดีครับ วันนี้บ่าวสันสิมาพาพี่น้องไปเบิ่งหาปลาเทินทุกคนครับพี่น้อง มาดูเอาพี่น้อง อันนี้ที่ตามคะนา อันนี้ครับ ปลาที่ช่วงฝนตกพี่น้อง ได้แฮงครับ เบิ่งเอาพี่น้อง แล้วก็ผู้ชายคนนี้ครับแหม หว่านแหพี่น้อง เห็นปลาถ้าหว่านไม่ถูกปลานี่ก็ไม่ใช่แล้วพี่น้อง ปลามันเยอะจริงๆครับ เยอะแบบเยอะมากครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ปลาหว่านรอบเดียวนี่คือพอกินเลยพี่น้อง อันนี้มาเบิ่งเขาเลี้ยงปลาพี่น้อง ปลาหลายครับ ปลาหลายครับ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรพี่น้อง ปลาขะแยงปะ คนที่ดูแล้วคลิปแล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ปลาอะไรมั่ง แอดมินก็ไม่ค่อยรู้ครับ อันนี้ครับพี่น้องเอ้ย หลายจริงๆครับ มันมาเล่นน้ำหลายครับพี่น้อง